โลหน้าเคยเห็นอะไรมันเข้าไป
เอาครับ record ครับอย่าเล่นกันครับ
ครับ
record นะครับเอา one two three ไอ้เหี้ยนี่ด่ามันหน่อยด่ามันหน่อยเอา record นะครับเริ่มนะครับหนึ่งสองสามครับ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 
เอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
record เฮ้ยอย่าฟัง
สวัสดีครับอะไร
เอา take เอาดิเอาดิ มึงก็พูดดิเออมึงก็พูดดิ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ NT ทุบโต๊ะนักข่าวครับ EP ที่เท่าไหร่ครับคุณไอ้
EP ที่5ครับผม
วันนี้ก็ได้
ใช่หรอ
แขกรับเชิญมึงทำอะไรอ่ะ
หมุนเฟรมไงให้มึงดูไงไอ้ควายมึงได้รู้ว่าจอยอยู่ตรงไหน ฟังก่อนสิที่หลังไม่ต้องพูดหรอกคนก็จะทำอะไรกันน่ะ พูดไปเลย
จะทะเลาะกันป่วยเลย
วันนี้นะครับผมมามีแขกรับเชิญนะครับผมก็คือคุณไอซ์ขี้กระตือนะครับเป็นฉายาใหม่จากที่เป็นคุณไอซ์
ครับผม
NT นะครับอันนี้เป็นคุณไอซ์ขี้กระตือนะครับ
ครับ ครับ
คุณไอซ์แนะนำตัวหน่อยครับ
ไม่พูดไปเหม็นจริงหรือเปล่า เหม็นใช่
อุ้ยแมวแมวแมวแล้วแมวแล้วแมว
เหม็นมากไอ้เหี้ย
เออไอ
มันอย่าไปอมดิทีหลังอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
ก็เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันก็สวัสดีครับผมไอที่ตื่นนะครับผมก็
เกลียดเสียความรู้สึกหมด
คุยเรื่องหนังอ่ะ ผม
แนะนำเลยแนะนำเลย แนะนำไปเลย
ไอ้บังอยู่อย่างเงี้ย
เอาแนะนำเร็วๆ
จำมวน
แนะนำเฮ้ยจมวน เข้ามาเข้ามาเข้ามานี่ก่อนเร็วๆเอาแนะนำตัวสิ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ผมไอที่ตื่นครับ
เออ
มานี่สิกลับไปนั่งอยู่กับเขา นั่งตรงนี้นี่
ยังไม่อาบน้ำเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาจะมานั่งก่อนเดี๋ยวนั่งรอเดี๋ยวคุณคิวต่อไปอย่าบังกล้องสิ
เออ เอานั่งนี้ นั่ง เออนั่งนี้เอาอยู่เฉย
นะเดี๋ยวคุณคิวแต่เดี๋ยวผมขอคุยกับคุณไอซ์ก่อนนะ เออเฮ้ยเอาให้เห็นให้คุณมวลได้ให้คุณมวลได้ผมมาสัมภาษณ์คุณไอซ์ก่อนโอ้ไม่ได้เจอคุณไอซ์นาน
ครับผม ครับ
คุณไอซ์เป็นยังไงบ้างหรือเปล่าครับ
ก็
เป็นยังไงบ้างครับ
สบายดีสบายดี
ช่วงนี้ทำอะไรอยู่แล้วก็เป็นยังไงบ้างหรือเปล่าครับมาตอบกันเลย
กูทำไม่ถูกเลยว่ะพูดอย่างเงี้ย
ตอบเลยตอบเลยตอบเลย
ก็ ตอนนี้ก็อยู่บ้านนะครับผมก็เปิดร้านขายของ20นะครับ
ขายของชำขายของชำ
ก็ ขายของชำนะครับผมก็แต่มันก็ไม่20ตลอดไป <laughs> นะผมก็มันก็มีราคาอื่นกันบ้าง
มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างอย่างเช่น ยกตัวอย่างมาหนึ่งอย่างหนึ่งชิ้นที่เราขายกัน
ถ้วยมีแน่แล้วก็พวกของใช้ต่างๆอ่ะเอาง่ายๆอย่างเช่นกระปุกออมสิน
แล้วก็อะไรครับ อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นอะไร ออมสินอะไร
กระทะหม้อตะหลิว
ตะหลิวแบบไหน
ตะหลิวงานตะหลิววัดกูไม่รู้เรื่องละไอ้ เราไม่รู้เรื่องละ
เป็นยังไงบ้างตั้งแต่ไปเนี่ยเราไม่ได้เจอกันนานนะครับผม
ก็โอเคผมสบายดีครับแล้วคุณเป็นไงบ้าง ว่าสัมภาษณ์ตำมวลเนี่ย ตำมวลน่าจะมีอะไรมากกว่า
ดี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  ไม่มีอะไรเพิ่มเติมไหมในชีวิต
ก็ทำ YouTube อีกอย่างหนึ่งก็คือทำ YouTube
เพราะว่า ถ้ารู้เดี๋ยวที่ให้กูพูดจบก่อนเลยคือเป็นยังไงบ้าง <laughs> เป็นยังไงบ้าง
โคตรเอาแต่ใจอ่ะ
<laughs> เป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าแบบเฮ้ยทำอะไรอยู่ทุกวันนี้แบบนอกจากทำ YouTube แล้วก็ เออมา เอาเร็วเร็วเลย
กูก็พูดไปแล้วอ่ะ <laughs> กูพูดไปแล้วอ่ะก็คือขายของเปิดร้านของชำอ่ะเออ
อ๋อเอ้ยแต่ตะมวนสัมภาษณ์ไอ้เดถามไอ้หน่อยขอคำถามหนึ่งถ้าอยากถามไอ้
สัมภาษณ์ถามไอ้นี่
ถามเลยถามเลย
แล้วมึงทำอะไรมาขายของที่อะไรมากูยังเพิ่งเห็นมัน มึงวันนี้ ความสวย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ใจเย็น ใจเย็น
อะไรวะ
เออไม่อย่าโอเคโอเคอย่าไปอย่าไปอย่าไป
อยู่ๆก็จะต่อยอ่ะ
คือว่าไอ้เนี่ยจะขายไปขายของ
ได้
ขายของแล้วก็ยังไงต่อ ยังไงเอ้ยโอ้พูดอะไรวะ ไม่ได้ถามว่าแม่ขายของอยู่ไหมตอนเนี้ย
ขาย
ไปอุดหนุนยังไงเนี่ย
ก็ไปซื้อ
ยังไงเนี่ย
ก็ใครอยู่แถวๆนั้นก็ไปซื้อแค่นั้นแหละ
แถวไหนล่ะ
ก็ตรงไทยทางออก
ปงไผ่คือที่ไหนบอกเขาสิบางคนไม่ได้อยู่เนี่ย
ช่วยได้สัตว์แล้วคนที่อื่นมึงจะขี่รถมาซื้อร้านแม่กูเหรอ
ที่ไหน อ้าวบางทีอยากได้ช่วย
ส่งก็ได้อ่ะ
มึงส่งจริงหรือเปล่าตรงนี้เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ ส่งจริงไหมถามดิตอบดิ
จริงจริงจริง
ส่งที่ไหนอะไรยังไงบ้างกี่โมงกี่ยามส่งตัดยอดตอนไหน
ก็ เที่ยงวัน สั่งได้แค่นั้น
แล้วส่
pre-order นะของผมอะ
งอะไรส่งอะไรส่งอะไร
ส่งได้ทุกอย่างอะจะเอาอะไรอะเออ
มีการตัดเล็บไหม
มี
ไม่แล้วมันต่างจากการตัดเล็บที่อื่นยังไง
ก็ คมกว่า เออทำไมอะ
ขอคำถามหนึ่งถามมา
เป็นไงบ้างช่วงนี้
คำถามเดียวเลย
เป็นยังไงเลิกกินน้ำท่อมยัง
ก็นี่ไงกินอยู่เนี่ย
เลิกได้แล้ว
ผมพูดตรงนี้เลยนะว่าผมกินน้ำท่อมก็ไม่เห็นหนักหัวใครนะ
เออถูกต้อง
อ้าวทีนี้ก็จะมาเข้าข้างกูเฉย
ใช่ถูกต้อง นั่นก็ต้องมีหนักหนาอะไรนี่
ๆใช่จำนวน
ยาบ้านะ
ใช่
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
มันไม่สมควรใช่ไหมยาบ้า
ใช่อันนี้กินได้ มีทั่วลูกกูยังกินเลยเขาเรียกอะกินใบกระท่อมทุกวันแหละ
ผู้หญิงตัวเล็กอะนะที่พามาเล่นที่ลานอะนะ
ไม่ใช่ลูกชายคนเล็ก
ลูกชายคนเล็กก็คือพี่ปาล์มกับพี่ตีใช่ไหม
แล้วคือยังไง
ก็เขายังไม่มีเมียเนี่ยเขายังเป็นหนุ่มอยู่อะเป็นโสดเขาไม่ ค่อยชอบผู้หญิง มันยังถูกสเปคบอกว่า หนู ทำไมไม่เอาเมียสักทีลูกเดี๋ยวพ่อตายไปพ่อไม่ได้เลี้ยงหลานนะ เฮ้ยมีถูกตาทีละคนว่างั้นมีแต่เขาเรียกอะไรอะ
จะพูดอะไรแกวะ
เออแกคุยกับเราปะเนี่ย คือชอบผู้ชายแหละง่ายๆเลย
ไม่ใช่ไม่ได้ชอบผู้ชาย
เดี๋ยวเอาตัวแรง
กูบอกว่ามันไม่ชอบผู้ชายแต่ว่าผู้หญิง
ไม่ชอบผู้ชายแล้วผู้หญิงชอบไหม
มันก็ชอบอยู่แต่มันไม่ถูกสเปคมัน
อ๋อก็คือ
ก็คือชอบผู้ชายแหละ
เออก็คือชอบผู้ชาย
ไม่ใช่ไม่เห็นมีผู้ชายมามันสักคนเลย
ก็ตะหยิกไง
โอ้ไอ้นั่นไอ้พงมันมีเมียแล้วไอ้นั่น
ผมไม่เชื่อ
เฮ้ยจะคุยเรื่องไอ้เนี่ย
ใช่
งอนแม่งสิ
ก็ยอมเลย
แล้ว เป็นไงบ้าง
ไอ้เหี้ยเราคุยกันก่อนก็ว่า เราคัดแล้วเราคุยกันก่อน
ไม่เอางี้ดีกว่ามีคำถามมาจากทางบ้านนะครับกินข้าวกับอะไรส่วนมากชอบอะไร
ผมก็กินข้าวน้ำท่อมแบบคลุกคลิก เอาส่วนมากเลยคือชอบข้าวผัดถ้าเป็นข้าวนะข้าวผัดทะเลนี่คือโปรด กูรู้ตัวมันไม่น่าลงได้คลิป ไม่มีเหี้ยอะไรแน่เลย
ลง มันดูเฮ้ยมึงทักทายส้มหน่อยรู้จักส้มไหม
ส้มไหนวะ
เออทักทายมันหน่อย
เฮ้ยส้ม
มันไปเม้นมึงด้วย
ใช่เหรอคนไหนวะ
เออมันไปเม้นมึงด้วยมึงเข้าไปดูโปรไฟล์ดิมึงเจอเลยอ่ะ
โปรไฟล์ส้มมันแค่โปรไฟล์ส้มมันมาทุกคลิปไอ้สุด
โปรไฟล์สีส้มเหรอหรือว่าโปรไฟล์ส้มผลไม้
ใช่ใช่ เป็น
เป็นตัวการ์ตูน
ประตูใช่นี่เฮ้ยใครที่อยากแบบว่าอยากให้ผมทักทายนะครับก็ทำที่อะไรให้กูจำง่ายๆไม่แต่นี่มันมาทุกคลิปจริงไอ้นี่ทุกคลิปจริงๆทุกคลิปคือทุกคลิปจริงๆไม่ได้แบบทุกคลิปแบบเล่นๆอันนี้ก็มีแต่ว่านี่
ไม่ใช่เหรอ
มันมาหมดไอ้ตัวเนี้ย
โอเคโอเคยินดีที่ได้รู้จัก แค่นั้นแหละ
ไม่แล้วเอาแล้วเอางี้ดีกว่าอันนี้เอาเรื่องสาระเลยคนเขาบอกว่าเอ้ยพี่ไอซ์ออกทำไมตอนช่วงแรกว่าแบบเฮ้ยทะเลาะกันหรือเปล่าตอบไปเลย
ทะเลาะ ไอ้เหี้ยไม่ยอมเล่นยอม
ไม่ได้ มันไม่ได้ทะเลาะกันแต่ว่ามันเหมือนแบบเอาไม่เข้าใจกันบางเรื่อง
เล่น คือเอางี้เลยพูดง่ายๆคือว่าตอนนั้นอะผม
ทะเลาะกัน
ฟังก่อนดิคือว่าตอนนั้นอะผมเหมือนไม่ค่อยสนใจงานเท่าไหร่เอางี้ดีกว่าผมไม่ค่อยสนใจงาน
และตอนนี้คือมึงเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยดิ
ถูกต้อง
กูตื่นสายเหมือนเดิม
กูว่าถูกต้องแล้ว
ไม่แต่
ถูกต้องแล้ว
ไม่ได้ทะเลาะกันทะเลาะไหม
ใช่ทะเลาะ
ไม่ได้
เรานิดหน่อย
เอายึดแม่แล้วทำไม เอาง่ายคือว่าตามภาษาแบบคนอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีกันบ้างใช่ไหม
ไม่มีดิไม่มีเลย รักกันดิ ไม่ทะเลาะไม่ทะเลาะแล้วไหม
ไม่
เออแล้วก็ เป็นยังไงเนี่ย กับ ไอ้หรั่งคิดยังไงหลังว่า
ลามไปหลังอะก็ล้างวันเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันกลับบ้านใช่ไหมล่ะตอนเนี้ย
ไม่รู้แล้ว
ใช่ไหม
ปิดเทอม ไปปิดเทอมแล้วก็
ว่ากูคุยกับตำมวลน่าจะรู้เรื่อง
ก็รู้แหละไอ้ลังแกก็
ไหนจะมวนมานี่ก่อนเดี๋ยวขั้นโฆษณาก่อนจะมาลุกขึ้น
อะไร
ลุกขึ้นครับลุกขึ้นหน่อยลุกขึ้นให้ผมแป๊บนึง เดี๋ยวลุกขึ้นก่อนสิแนะนำกางเกงหน่อยกางเกงที่ใส่อยู่ของใคร
ธวัชชัย อุ้ยอะไรนะอะไรวะ
โอเคโอเคมาใส่สบายไหมจะบอกคนดู
โอ้ยเย็นดี
แล้วเวลาจะถกเยี่ยวคือแบบง่ายเลยดิใช่ไหม
นี่เด้
โอเคโอเคโอเคใจมากใจมากว่าขายไม่ได้หรอกอ่ะนั่งเลย แล้ววันนั้นไปกินปลาหมึกอะไรเมียเข้าโรงพยาบาล
อ๋อ ถ่ายคลิปกินปลาหมึก
แล้วยังไง
แล้วมันแพ้ของทะเล ไม่กินซะ
แล้ว
นั่งอย่างนี้
คัน
เป็นลิงเลยอะ นั่งเกาเป็นลิงเลย
ได้เหรอ
สรุปจบที่ยาแก้แพ้ก็เดี๋ยว EP ต่อไปจะกินกุ้งแม่น้ำ <laughs> บอกว่าขอแบบเธอกินแบบเน้นตรงมันนะเว้ย บอกให้มันเน้นตรงมันอ่ะ
แล้วทำอะไรอยู่มั่งช่วงนี้
กินน้ำท่อมเนื้อเปื่อยก็ชีวิตกูมีแต่น้ำท่อมอยู่แล้ว ไม่มีอะไร
ติดไหมถือว่าติดไหม
เกินติด
ตื่นมาเนี่ย1 วันเนี่ย กินตอนไหนน้ำท่อม
ก็ตั้งแต่ตื่นนะ
มันเรื่องจริงไหมที่เขาที่แบบแปรงฟันเอาน้ำท่อมกลั้วปากอ่ะ เหรอ
จริงไม่รู้อ่ะอาบน้ำผมว่าอาบน้ำท่อมอ่ะ เอาต้มน้ำเดือด
เนี่ยมันติดนะเนี่ยมันติดเกินไปเนี่ยสโมสรมันหน่อยดิ
ธรรมดา
แล้วตำรวจเคยกินไหมน้ำท่อม
เออไม่เคยกินหรอก
หยุดพูดเคยเอาไปผสมกับเฮลูบอยสีแดงจำได้
เออวันนั้นเอาไป
เออกูไปกินกูกินปั๊บกูอ้วกแตกเอาไปให้ลูกอยู่กิน
อ้วกทำไมไม่อร่อยเหรอ
ก็แกเล่นกินเพียวขนาดนั้นน่ะไม่อ้วกได้ไงอ่ะ ว่านั่งเฉยๆใครทนไอ้นั่งเฉยๆได้นานกว่ากันน่าจะสนุกกว่า นั่งเฉยๆต้องพูดอะไรใครลุกไปก็คือแพ้แค่นั้น
มา1 2 3
ดูเอาแล้วกัน ดูดิคนตัดเป็นไง เออลองคิดดูเป็นกู
เฮ้ยมานี่ด้วยมา
น่ะเห็นไหมล่ะคิดอะไรไม่ออกกับไปไหนก็ไม่รู้
นี่ ใครตอบ มาดิ
อ๋อ มาดิมาดิ
2 in 1
มา
ไม่ใช่
ใครตบ
อุ้ยอย่าตบแรงไป
ใครตบใครตบจำนวนใบได้บอกได้
กล้องอยู่นี่
ไม่ต้องใบก็ได้ไอ้เหี้ยนี่กระจกบานโคตรใหญ่ ไม่ต้องดูกล้องด้วย
ไม่เอาไม่ได้แล้วพอแล้ว
ต้องพูดว่ามีกล้องอยู่
แล้วตบกูสองทีพอเลย
แล้วแม่เป็นยังไงเนี่ยแม่พ่อยังไงเนี่ย
ก็ปกติสบายดี
แล้วจะหาเนี่ยไปจับยัง
ยัง
แล้วคิดว่าจะจับไหม
ก็จับดิ
แล้วถ้าได้เป็นน่ะ
ไม่รู้ว่าหนีแค่นั้นเอง เหี้ยมันพูดได้ป่าวะจะโดน
พูดได้พูดได้ถ้าหนีเราหนีเราก็หนีให้พ้น20 ปีอะเอาเลย
เออ
มึงไหวอะ
ก็อยู่บ้านทุกวันต้มแต่น้ำท่อมแดกจนกว่าจะตายอ่ะ ให้ทุกคนเม้นต์มาหน่อยว่าทุกคนกินน้ำท่อม
แม่เคยบอกให้เลิกไหมน้ำท่อม
มีแต่บอกให้เบาลงอ่ะ
แล้วก็เลยเลิก
เลิกคุยกับแม่ แม่บอกว่าให้เพิ่มปริมาณการต้มขึ้นก็ได้นะเพราะว่าพ่อเริ่มติดแล้วด้วย
เหรอพ่อกินไหม
เคี้ยวอย่างเดียวเคี้ยวไปเคี้ยวไป
เหรอ แล้วทำไมถึงวันนั้นขายน้ำท่อมทำไมถึงไม่ขาย
น่าเบื่อว่ะน่าเบื่อไปหมดอ่ะ รู้สึกว่ากูกินเองของกูดีกว่า
แล้วขวดอยู่ไหน
ไม่รู้อะไร อยู่ร้านแม่ฝุ่นเต็มเลยอ่ะ
แม่มาขาย
ขายขวดแล้วนะ
ก็ขายขวดเอาไปตั้งไงไอ้ถ้าคนถามเอ้ยขายอะไรครับแบบอันนี้บอกเอาไปผสมเองนะขายน้ำเปล่าก็เป็นเปล่าๆขวดเปล่าๆอ่ะ
คือเปล่าไม่มีอะไรเลย
เออ ไปเอามาขายที่คนดูอยากกิน ฝีมือน้ำไอ้ที่มันผสมหลอดไฟอ่ะ
อยากได้พรมอย่างเงี้ยซื้อจากไหนวะพี่
Shopee Lazada มีหมด มีให้เลือกสรร
ผมอยากรู้ว่า คลิปนี้ได้กี่นาที <laughs> ที่ใช้ได้อะ
ได้เยอะได้ทั้งหมดอะเสมอไม่ตัดเลยเจ๊ไม่ต้องตัดเดี๋ยวไปลงให้กูเลยเดี๋ยวกูอัพวันนี้
เฮ้ยลองดูดิ ลองดูพี่วะ
ไอ้ที่คอนเทนต์ก็มักง่ายตัดก็มักง่าย
ผมเคยนะเว้ยผมเคยอยากลองแบบว่าไม่ต้องตัดอะแบบถ่ายเสร็จลงปั๊บ
เอาเลยไหมล่ะคลิปนี้
ลองดูเชื่อผมแล้ววิวดีสัสๆพี่เจไม่ต้องเหนื่อยด้วย แค่ เสียเวลาแป๊บเดียวอะเสียเวลาอัพคลิปอะ
เดี๋ยวกูดูอีกทีไอ้เจมส์ไม่ต้องตัดนะ
ฮะ
16 นาทีได้เลย
ไอ้เหี้ยพี่เอาจริงเหรอวะ
ไม่เอาหรอก เอาไหม
ซูมอะซูมเหมือนช่องพี่ตีอะ ซูมอะ
คนดูครับเมนครับอันหนึ่งตัดนิดอันสองตัดนิดเดียว อันสามถูกทุกข้อ ก็คือไม่ตัดอ่ะ พูดไปแล้วก็เบื่อว่ะคนดูอย่ามาอะไรกับกูนะโอ้ เยอะ
อะไรนะ
ร้อน
ร้อน ก็แอร์ก็เปิดไม่ใช่
เฮ้ยคนดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมฝากกดไลค์ด้วยถ้าชอบคลิปนี้
คนนึงอะไม่กดอะกูอะ
เฮ้ย อย่าลืมไปซื้อเสื้อไอ้ซื้อกางเกงนะเนี่ย
มึงก็ถอยไปดิ
เสื้อ
เอา
เอา
เนี่ยมันจะลงไม่ได้บ้องเนี่ย
นี่ครับเสื้อกางเกงนะครับสามารถซื้อได้นะแต่ว่าใครอยู่ปงไผ่นะครับตัวแทนจำหน่าย
มีตัวแทนไหนเดี๋ยวพี่เอามาส่งให้ผมเลย
ไหน ที่ไหนที่ไหนมันไม่มีหรอกก็อย่าไปหลอกเขาสิ
ร้านแม่ผมไง เยอะแยะมีทุกอย่างอะเอาง่ายๆคือของอะไรที่พี่ไม่ทำแต่เป็นชื่อแบรนด์พี่อะผมมีหมด แค่นั้นแหละ ตัดทั้งที่